ทริปปิกนิกนาตองคะนองรัก EP 1 ตวยหาหมู่
ตาจะ
และแล้วก็ถึงเวลาที่พ่อหนุ่มลูกควายออกเดินทาง
โชว์มา
ดูเวลาตอนเข้าป่านี้ก็น่าจะเที่ยง 15 นาที
ใคร
จำเวลาไม่ได้รู้แต่ว่าเพื่อนไปละ
ไป
ถ้า ช่วงนี้มันก็จะเด้งๆดึงๆหน่อยเพราะมีหินลอย ว่าแล้วก็จอดปล่อยยางกำก่อน
ฉัน
ยางแข็งแก่ปะโท
ทั้งหมดไป อยากจะเซฮัลโหลแต่มันโทรไม่ ได้ เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้
นี่ติ๊กเจ็ดก็ทำหน้าที่พ่อหนุ่มลูกควายแหบตามเพื่อนเต็มที่เพื่อที่จะได้ไปรับประทานอาหารกับเพื่อน
คืนอ่านหนังสือเรียนหนักก็เลยพักฟื้นค้อนเมื่อคืนที่เห็นก็เป็นเพื่อนกัน ก็อยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็พังหมดไป อยากจะเซฮัล โหลแต่มันโทรไม่ ได้ เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้
ขี่คนเดียวก็ม่วนไปแหมอย่างก็คือไม่มีฝุ่น บายใจ
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคน ไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่า เธอรู้สึกเช่นไร แม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะ เข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น โอ้ย มาเกมนี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ หากลืมฉัน ได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจนจบฟ้าสาง ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่องทุกอย่าง อย่าให้ตกให้ลงไป ทุกอย่างในใจ ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่ง
ถึงจุดนี้ก็เจอคนขุดไม้ขี้เบ้า ขออนุญาตจอดแวะทำคอนเทนต์นิดนึง
อย่างก็ ขี้เบ้า
สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังยัง
ตอนหน้านี่มีแล้วนะครับ ถ้ามันมาก็ขี้ควาย โอ้ปลาของแปลก
ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉัน
บ่ได้หัน นี่ครับ มาเจอพี่ชาร์ปโปรตีนนักนี่
ไป
อ่ะแล้วปีงูได้จะได้วะ
ปล่อยความเจ็บร้าวใจ
อ๋อ
ทิ้งอยู่ที่
ต้อง อ๋อนี่
ติ๊กเจจบการรายงานจ้า